สวัสดีครับ ผมเจมส์มานะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ใจเรื่อง detail ในทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราคือชอบอะไรเราก็จะลงลึก detail มากในแบบของเราอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจ เราคิดว่าเราเตรียมตัวมาดีเราทำการบ้านมาเพียงพอแล้ว มันก็ไม่มีใครสอนหรอกครับ มันเป็นการทำงานของเราตั้งแต่วันแรกจนเราชิน การเตรียมตัวมันทำให้เราสบายใจครับ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอด นี่คือข้อดีเราได้เรียนรู้กับนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะเราเลยเข้าใจ เราไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนั้นที่จะรู้สึกแบบ ฉันไม่พร้อมอ่ะฉันทำไม่ได้ เพราะว่าไม่ว่าผมทำอะไรก็ตามผมจะต้องรู้สึกว่าผมทำได้ แล้วผมมีความสุขในการทำสิ่งนั้น ตอนเด็กๆอะพ่อคือไม่ได้พุชว่าต้องเป็นที่หนึ่งแต่คือพ่อจะสอนผมเสมอว่าคุณต้องรู้แล้วว่าคุณอยากเป็นอะไร อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พ่อพูดกับผมมาตั้งแต่วันแรกเขาให้เหตุผลว่าถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าภายในอายุ15ว่าเราจะเป็นอะไรอะเราจะไม่มีเป้าหมายในชีวิต เราจะทำไปเรื่อยๆ แต่พอถึงเวลามันมีจังหวะให้ทำสิ่งสิ่งหนึ่งเข้ามา เราก็อยากลอง เราก็อยากทำให้มันได้ สิ่งหนึ่งที่คิดในหัวตอนนั้นคืออยากทำแล้วให้ประสบความสำเร็จ อยากให้พ่อแม่ภูมิใจ อยากให้ตัวเราเองภูมิใจ แล้วก็อยากเขาเรียกว่าดูแลครอบครัวได้ นี่คือปัจจัยหลักที่เราตัดสินใจมา ทำโอกาสนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แต่เราก็คิดว่าฉันอยากทำสำหรับผมนะครับ คือถ้าผมทำผลงานชิ้นนั้นแล้วผมมีความสุขแล้วคนอื่นมีความสุขด้วย นั่นคือประสบความสำเร็จของผม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า feedback มากน้อยไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันได้เอฟเฟกใครบางคนไปแล้วอันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าฉันไม่เสียแรงที่ฉันทำไป ผมรักผมเลยทำอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมเลยทำมันก็ติดอยู่ไม่กี่อย่างเนี่ยวนเนี่ยไปกอล์ฟไปฟิตเนสฟิตเนสก็เล่นเกมไม่เล่นเกมก็ดูรถเพราะจากการที่เราทำงานมาทั้งวันเราควรจะได้ทำอะไรที่มันแบบสบายๆคือด้วย look ด้วยสิ่งที่ผมทำเนี่ย มันเป็นผู้ใหญ่แล้วเราทำงานแล้วเรา มีหน้าที่ที่ต้องไปทำตลอดเวลาการกระทำหน้าที่ของเรา แต่ว่าด้วยนิสัยส่วนตัวผมผมก็ยังมีความเป็นเด็กมากๆอยู่ คือเป็นคนเชื่อในการ reward ตัวเองทุกวันเหมือนเด็กกลับมาฉันต้องได้กินขนมอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเชื่อในเรื่องแบบนี้ครับ มันคือสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ทุกวันไม่มากก็น้อยก่อนนอน ครับวันนี้ผมเจมส์มานะครับก็อยากจะฝากแฟนๆแล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับติดตาม The Urban Lifestyle Magazine ปกของผมเจมส์มาด้วยนะครับ